เรื่องราวของความวุ่นวายในประเทศอังโกลาทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกานะครับตอนนี้สถานการณ์เรียกได้ว่าลุกลามบานปลายครับมีฝูงชนจำนวนมากออกมาตามท้องถนนแล้วที่น่ากังวลเลยนะครับก็คือเป้าหมายหลักในการปล้นสะดมในครั้งนี้ครับดูเหมือนว่าจะพุ่งเป้าไปที่บริษัทแล้วก็ร้านค้าของคนจีนโดยตรงเลยครับท่านผู้ชมเรามาลองไล่เลียงไทม์ไลน์กันดูนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์มันก็ร้อนระอุขึ้นมาจริงๆครับในวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับมันมีคลิปวิดีโอถูกปล่อยออกมาในโลกออนไลน์เป็นภาพของกลุ่มผู้ประท้วงกำลังพยายามพังร้านค้าของคนจีนอย่างรุนแรงเลยครับในคลิปนี้ครับมีคนถึงกับยกโต๊ะทำงานทั้งตัวขึ้นมาเลยครับแล้วก็กระแทกเข้าไปที่ประตูอย่างสุดแรงแหมมันเป็นภาพที่น่ากลัวจริงๆเลยครับทางประธานของไชน่าทาวน์ในพื้นที่นะครับก็ได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวครับว่าร้านค้าของคนจีนนั้นถูกปล้นไปจริงๆครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าใช้เวลาไม่ถึง30วินาทีพวกเขานั้นสามารถกวาดของในร้านไปจนเกลี้ยงได้โอ้โหรวดเร็วมากเลยครับจากข้อมูลเบื้องต้นนี้นะครับมีร้านค้าของคนจีนโดนไปอย่างน้อยแล้วก็12 ร้านเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับมีคนบรรยายสถานการณ์ว่าพี่น้องดูสิครับวันนี้ระหว่างการชุมนุมใหญ่เนี่ยพวกเขาก็ไล่พนักงานท้องถิ่นทุกคนออกจากไชน่าทาวน์หมดแล้วเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วก็คนพวกนี้นะก็อาจจะไปร่วมมือกับผู้ประท้วงแล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ตอนนี้ประตูใหญ่ทุกบานน่ะล็อกหมดแล้วเราก็เลยต้องให้พวกเขาออกไปทางประตูเล็กแทนเรื่องราวยังไม่จบเท่านั้นนะครับในวันเดียวกันนั่นเองครับคุณหวังซินชุนซึ่งเป็นชาวจีนที่อาศัยอยู่ในซิมบับเวแต่ก็มีเครือข่ายอยู่ในภูมิภาคนี้ครับก็ได้รายงานข่าวซึ่งก็เป็นข่าวร้ายครับบอกว่ามีคนจีนครับถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการปล้นในอังโกลาด้วยนะครับเขาอธิบายเพิ่มเติมครับว่าการปล้นระลอกนี้น่ะมันดูเหมือนกับจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีเลยโดยเฉพาะการโจมตีธุรกิจเหมืองแร่ที่คนจีนนั้นเป็นเจ้าของอยู่ครับท่านผู้ชม กลุ่มโจรพวกนี้เนี่ยครับเขาก็เชื่อกันว่ามีคนวงในครับคอยชี้เป้าให้แต่ละกลุ่มนั้นจะมีสมาชิกประมาณ 5-6 คนพร้อมอาวุธปืนครบมือเลยทีเดียวครับแล้วพอมาถึงช่วงเช้ามืดของวันที่31กรกฎาคมครับก็จะมีเหตุการณ์ที่อุกอาจเกิดขึ้นอีกครับมีกลุ่มโจรพร้อมกับปืนไรเฟิลบุกเข้ามาในอาคารของธุรกิจคนจีนโดยใช้วิธีเอาบันไดพาดครับแล้วก็ปีนรั้วข้ามเข้ามาเลยก่อนจะเข้ามาควบคุมตัวพนักงานท้องถิ่นกว่า10คนและยามอีก3คนแล้วก็บังคับให้คนจีนหลายคนครับไปรวมตัวกันในห้องเดียวจากนั้นก็รื้อค้นทรัพย์สินโชคดีครับที่ตอนประมาณ 1:00 นมีเจ้าหน้าที่ มาถึงที่เกิดเหตุและหลังจากที่ได้ยินเสียงปืนขู่นะครับมันก็ทำให้กลุ่มโจรกลุ่มนี้น่ะก็รีบเผ่นไปก่อนเลยครับเลยไม่มีคนจีนได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้เลยท่านผู้ชมหลายๆท่านนั้นก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้น่ะมันจะมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรนะผมต้องพาท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปเลยครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเลยครับไอตอนนั้นน่ะรัฐบาลอังโกลาประเทศนี้ครับพวกเขาขึ้นราคาน้ำมันดีเซลถึง 33% ไอการขึ้นราคาครั้งนี้ครับมันก็ได้ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยครับทำให้ค่าโดยสารรถแท็กซี่น่ะมันพุ่งสูงขึ้นไปชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านมันก็ต้องลำบากตามไปด้วยครับและพอมาถึงวันที่ 28 กรกฎาคมครับกลุ่มคนขับแท็กซี่ในกรุงลูฮันดาก็เริ่มประท้วงหยุดงานซึ่งมันน่าเศร้าครับที่การประท้วงครั้งนี้ครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง4รายและหลังจากนั้นครับความรุนแรงนั้นก็ลุกลามไปทั่วประเทศเลยมีการตั้งด่านเผายางปล้นร้านค้าทำลายตู้ ATM ไปจนถึงเผารถบรรทุกทุกชนิดยกเว้นรถน้ำมันครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คือผู้ก่อจลาจลส่วนใหญ่ครับกลับพุ่งเป้าไปที่ธุรกิจของคนจีนโดยตรงเลยครับโดยกล่าวหาว่าคนจีนนี่แหละครับที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาน่ะย่ำแย่แล้วก็ยากจนลงสถานการณ์ตอนนี้ครับทำให้ธุรกิจของคนจีนต้องหาทางป้องกันตัวเองแล้วครับมีการเอารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่มาวางขวางประตูหน้าต่างแล้วก็ติดลวดหนามเพิ่มเข้าไปอีกยิ่งกว่าบังเกอร์อีกครับในวันที่30กรกฎาคมครับมันมียอดผู้เสียชีวิตจากความไม่สงบทั้งหมดนั้นน่ะก็ได้พุ่งสูงขึ้นไป22รายแล้วครับและยังมีผู้บาดเจ็บอีก197รายตำรวจอังโกลาครับก็สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยไปแล้ว500คนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสัญญาณเตือนน่ะมันก็มีมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วครับท่านผู้ชมต่อนนั้นครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ปล้นสะดมร้านคนจีนตามท้องถนนแล้วก็ในแคมป์ธุรกิจหลายครั้งครับจนสถานทูตจีนในอังโกลาเองก็ต้องออกแถลงการเตือนคนจีนแล้วก็ธุรกิจจีนให้ระวังตัวเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักนะครับเรื่องราวความรุนแรงในอังโกลาที่เราเห็นกันไปนี่นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดียวๆนะครับแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นแล้วก็น่ากังวลกว่านั้นมากเลยครับเพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับธุรกิจแล้วก็คนจีนที่อาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกาเองก็ต้องเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับผมขอยกตัวอย่างหนึ่งในกรณีศึกษาที่แบบว่าน่าเศร้าแล้วก็เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับเป็นเรื่องราวของคุณซูเธอก็เป็นนักธุรกิจหญิงจากเมืองฝูโจวประเทศจีนที่ย้ายไปทำฟาร์มอยู่ที่ประเทศแซมเบียเธอหายตัวไปอย่างปริศนาครับและล่าสุดเมื่อวันที่2สิงหาที่ผ่านมาก็มีการยืนยันแล้วครับว่าเธอเสียชีวิตแล้วนะส่วนผู้ต้องสงสัยคนสำคัญเลยก็คือผู้จัดการฟาร์มชาวท้องถิ่นที่เธอจ้างวานมานั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็หลบหนีไปแล้วนั่นเองเรามาดูเรื่องราวของคุณซูกันสักนิดนะครับท่านผู้ชมเธอเกิดในปี 1968 ครับเคยทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวในบริษัทเยอรมันก่อนที่จะผันตัวมาทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ย้ายมาอยู่ในที่แซมเบียในปี 2015 เริ่มการค้าขายหลายอย่างเลยครับจนกระทั่งไปลงหลักปักฐานอยู่ที่การเปิดฟาร์มเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผักที่เมืองลิฟวิ่งสโตนทางตอนใต้ของประเทศนั่นแหละครับตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นครับคุณซูเองก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในชุมชนคนจีนด้วยกันครับในวันที่เธอหายตัวไปนะครับเธอก็ยังคงได้คุยวีแชทกับเพื่อนนักธุรกิจจีนอีก2คนอยู่เลยครับซึ่งทุกอย่างมันก็ดูปกติมากเลยแต่หลังจากนั้นเธอก็เริ่มขาดการติดต่อไปแล้วครับจนกระทั่งในเช้าวันที่10กรกฎาคมเพื่อนของคุณซูซึ่งเป็นผู้จัดการโรงแรมก็ได้เดินทางไปหาเธอที่บ้านครับแต่ก็พบว่าประตูบ้านนั้นล็อกครับมีเป็ด2ตัวอดตายอยู่ในบ้านด้วยสุนัขอีก2ตัวก็ผอมโซนะครับแต่กลับไม่พบร่องรอยของคุณซูเลยและเมื่อสอบถามคนงานท้องถิ่นคนหนึ่งครับเขาก็บอกว่าเพิ่งถูกผู้จัดการฟาร์มที่ชื่อแอนดรูจ้างมาได้แค่ 5-6 วันเองและไม่เคยเจอหน้าคุณซูมาก่อนเลยครับตำรวจนั้นก็ได้เข้าตรวจสอบแล้วก็ค้นบ้านแล้วก็ฟาร์มของคุณซูครับแล้วก็พบว่าพาสปอร์ตกรีนการ์ดของแซมเบียแล้วก็เงินสดของเธอน่ะมันหายไปทั้งหมดเลยที่สำคัญก็คือนายแอนดรูผู้จัดการฟาร์มนั้นก็หายตัวไปด้วยเช่นกันครับตำรวจก็ได้ข้อมูลนะครับว่ามีคนเห็นนายแอนดรูขับรถของคุณซูในวันที่10กรกฎาคมและพอตำรวจส่งข้อความไปเรียกให้มาพบในวันที่12เขาก็ไม่มาครับเรื่องมันก็มาคลี่คลายขึ้นในวันที่22กรกฎาคมครับตำรวจนั้นได้ไปจับกุมภรรยาของนายแอนดรูแล้วก็พบของใช้ส่วนตัวของคุณซูหลายอย่างที่บ้านของเขาครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เอ่ยรถยนต์แล้วก็ของใช้ส่วนตัวอื่นซึ่งพอเอามารวมๆแล้วนะครับก็จะมีมูลค่าประมาณ400ดอลลาร์สหรัฐครับหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 14,000 ถึง 15,000 บาทครับแต่น่าเสียดายที่นายแอนดรูไหวตัวทันแล้วก็หนีเข้าภูเขาไปได้และเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็เกิดขึ้นในวันที่31กรกฎาคมครับเมื่อชาวบ้านนั้นเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าอยู่ใกล้ๆกับสนามบินตำรวจนั้นจึงไปขุดดูแล้วก็พบศพซึ่งต่อมาลูกสาวของคุณซูก็ได้ยืนยันครับว่ามันเป็นร่างของแม่เธอจริงๆนั่นเองครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของคุณซูเนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งเดียวในแซมเบียนะครับก่อนหน้านี้ครับในวันที่ 29 พฤษภาคมก็มีฟาร์มของคนจีนถูกปล้นจนมีคนเสียชีวิต1รายย้อนกลับไปอีกครับในวันที่ 20 มีนาคมก็มีเหตุปล้นบริษัทจีนจนมีพนักงานเสียชีวิตอีก1รายบาดเจ็บอีก1รายหลายกรณีเลยนะครับมักจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่หนึ่งอย่างคือเป็นฝีมือของคนในครับอย่างเช่นมีเคสหนึ่งครับที่คนร้ายคือพนักงานรักษาความปลอดภัยในฟาร์มที่ร่วมมือกับอดีตพนักงานที่เคยถูกไล่ออกเพื่อกลับมาปล้นนายจ้างของตัวเองครับดังนั้นสำหรับคนจีนที่ไปทำธุรกิจในแอฟริกาตอนนี้นะครับเรื่องราวความปลอดภัยนั้นมันจึงกลายเป็นเหมือนกับเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการไปตรวจสอบประวัติพนักงานอย่างละเอียดการที่จะหลีกเลี่ยงการเก็บเงินสดไว้เป็นจำนวนมากและที่สำคัญก็คือ การติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินนั่นเองครับเรื่องนี้ครับสะท้อนถึงความรู้สึกของคนจีนในแอฟริกาได้ดีมากเลยครับมีผู้ใช้งานเน็ตหนึ่งคนครับได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจเลยครับเธอก็บอกนะครับว่ามาจากกวางซีแต่ต้องบอกคนอื่นว่าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็กลัวมากเลยครับเวลาจะพูดภาษาจีนกลางแล้วเธอก็ได้ตั้งคำถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องชาวแอฟริกาของเรานะทำไมตอนนี้เนี่ยเราถึงได้กลายเป็นเหมือนกับตู้ ATM เคลื่อนที่ไปแล้วล่ะท่านผู้ชมครับนอกจากการปล้นชิงทรัพย์แล้วอ่ะมันยังมีความเสี่ยงจากกลุ่มติดอาวุธด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ประเทศมาลีครับก็จะมีเหมืองทองของคนจีนถูกโจมตีคนจีน5คนนั้นถูกลักพาตัวครับโรงงานถูกเผาเสียหายซึ่งผู้ก่อเหตุก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ชื่อว่าจาเนียมซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่และกลุ่มนี้ยังโจมตีโรงงานปูนซีเมนต์แล้วก็ลักพาตัวคนจีนและอินเดียไปอีกด้วยสถานการณ์ในมาลีนะครับมันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าเมื่อวันที่2สิงหาคมที่ผ่านมาครับสถานทูตจีนในมาลีต้องออกประกาศเตือนภัยระดับสูงสุดเลยนะครับโดยขอให้บริษัทแล้วก็ชาวจีนทุกคนที่ทำเหมืองทองในมาลีหยุดดำเนินการทันทีและอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนครับสถานทูตก็ย้ำเลยนะครับว่าให้ทิ้งความคิดในเรื่องของโชคช่วยไปได้เลยใครที่ไม่ปฏิบัติตามจะต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดด้วยตัวเองครับจริงๆแล้วการโจมตีด้วยอาวุธนี่นะครับมันมีรายงานมาตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วครับมีนักธุรกิจชาวจีนท่านหนึ่งครับที่ใช้นามแฝงว่าหลิวหมิงเขาก็เล่านะครับว่าในวันที่ 22 พฤษภาคมในขณะที่เขาครับกำลังเดินทางพร้อมกับทีมรักษาความปลอดภัยผ่านพื้นที่ที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่าดินแดนไร้ผู้คนครับเขาก็ถูกโจรขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาดักปล้นครับแต่ทีมของคุณหลิวหมิงน่ะก็มีการเตรียมพร้อมมาดีครับพวกเขาก็ตอบโต้ด้วยปืนลูกซองจนเกิดการยิงต่อสู้กันนานถึง15นาทีก่อนที่กลุ่มโจรครับจะล่าถอยไปในที่สุดโชคดีมากครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้เลยหลังจากนั้นคุณหลิวหมิงก็ได้แชร์ภาพรถของเขาที่กระสุนนะครับมันเจาะเป็นรูพรุนไปหมดเลยจากการถูกยิงเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้พกของมีค่าหรือเงินสดจำนวนมากแต่ก็น่าคิดนะครับว่าบางครั้งครับที่โจรปล้นแล้วได้เงินน้อยเกินไปน่ะอาจจะทำให้เขาครับต้องตกเป็นอะไรมากยิ่งขึ้นไปอีกก็เป็นไปได้จากเหตุการณ์เหล่านั้นเองครับท่านผู้ชมมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในหมู่คนจีนด้วยกันเองครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันนะทำไมจู่ๆชาวแอฟริกาน่ะถึงหันมาต่อต้านคนจีนแล้วล่ะจีนน่ะเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเลยนะทำไมล่ะถึงไม่ได้รับความเคารพหรือเป็นเพราะว่าพวกเขาครับไปลดการใช้จ่ายคู่ค้าชาวแอฟริกาก็เลยดูถูกพวกเขาอะไรประมาณนี้นะครับมีอีกท่านหนึ่งครับแสดงความคิดเห็นไว้อย่างคมคายและน่าเจ็บปวดมากเลยครับเขาก็บอกนะครับว่าคนจีนในต่างแดนก็จะเป็นเหมือนกับเงินหยวนที่เดินได้ส่วนพาสปอร์ตจีนก็จะกลายเป็นเหมือนกับบัตรธนาคารที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ศุลกากรจากประเทศต่างๆนั้นสามารถเอาไปรูดได้ตามใจชอบแหม คำเปรียบเทียบนี้เห็นภาพเลยนะครับซึ่งก็มีผู้ใช้งานท่านหนึ่งครับได้มาแชร์ประสบการณ์ตรงที่เขาเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆตอนที่เขานั้นข้ามชายแดนประเทศลาวครับเขาก็เล่าครับว่าสวัสดีทุกคนผมกลับมาถึงบ้านเกิดอย่างปลอดภัยแล้วนะตอนที่ผมเดินทางไปที่ลาวด่านศุลกากรลาวคิดเงินผม250 บาทส่วนตอนขากลับน่ะผมโดนไปอีก10 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ360ถึง370 บาทครับท่านผู้ชมมันเจาะจงเฉพาะคนจีนเลยนะเนี่ยใครถือพาสปอร์ตจีนต้องจ่ายถ้าไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะคนจีนทุกคนในแถวเนี่ยโดนเหมือนกันหมดเนี่ยเขาก็เล่าต่อด้วยความรู้สึกอึดอั้นตันใจครับว่าพวกคนลาวเนี่ยเขาทำเหมือนกับพวกเราเป็นเหมือนกับวัวเงินวัวทองเลยครับพอเราเถียงเขาก็โยนพาสปอร์ตใส่หน้าเราแล้วก็บอกให้ไปกรอกแบบฟอร์มเองแล้วใครมันจะไปอ่านภาษาลาวออกวะมันไม่ใช่เรื่องเงิน10 ดอลลาร์หรอกแต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าพวกเขากำลังรังแกคนจีนประเทศที่ยิ่งใหญ่ของเราทำไมถูกรังแกแบบนี้ได้แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ครับมันมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับท่านผู้ชมมีผู้ใช้งานอีกท่านหนึ่งครับมาแสดงความคิดเห็นที่น่าขบคิดมากนะครับเขาตอบโต้ชายคนแรกครับว่าผมไม่รู้นะคุณแก้ไม่เข้าใจหรือเปล่านะหนึ่งเลยก็คือแบบฟอร์มของพวกเขาน่ะมักจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่เสมอถ้าคุณอ่านไม่ออกการที่จะต้องไปจ่ายทิปเพื่อให้คนช่วยน่ะมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าสองนะถ้าคุณคิดว่าจีนมีอำนาจขนาดนั้นจริงๆการมีเศรษฐกิจใหญ่ๆมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องกลัวรัฐบาลที่ไม่เคยทำให้คนของตัวเองร่ำรวยขึ้นหรือมีสิทธิเสรีภาพจริงๆทำไมล่ะประเทศอื่นเขาจะต้องเคารพแล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้อย่างเจ็บแสบครับว่า 3. คุณคิดว่าเราดีกับพวกเขามากแล้วแต่ความดีมันอยู่ตรงไหนการลงทุนของจีนในต่างประเทศน่ะไม่ใช่เพื่อคนท้องถิ่นเลยสักนิดแต่เพื่อขยายอำนาจและทำให้ชนชั้นสูงของที่นั่นร่ำรวยขึ้นไปอีกคนจนในประเทศเหล่านั้นน่ะไม่ได้รู้สึกว่าคนจีนกำลังทำอะไรดีๆให้กับพวกเขาเลยพอรัฐบาลจีนไม่สามารถใช้เงินซื้อคำเยินยอได้อีกต่อไปตอนนั้นแหละคุณน่ะจะได้เห็นความคิดที่แท้จริงของคนอื่นๆเรื่องนี้ครับปิดท้ายด้วยความเห็นสั้นๆแต่ลึกซึ้งจากผู้ใช้อีกคนหนึ่งครับเขาบอกว่าการวัดความแข็งแกร่งของประเทศมันไม่เคยอยู่ที่อำนาจของชนชั้นสูงหรือว่าเงินทุนของประเทศแต่มันอยู่ที่ความเป็นอยู่ของคนธรรมดาธรรมดาตั้งหากเล่าและเมื่อพูดถึงความเป็นไปได้ของคนธรรมดาที่เป็นเครื่องชี้วัดความแข็งแกร่งที่แท้จริงของชาตินะครับท่านผู้ชมผมมีข้อมูลที่น่าสนใจและต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นข่าวด่วนเลยครับเป็นข้อมูลสถิติรายได้ต่อหัวครัวเรือนในจีนประจำปี 2024 นี้เองครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เผยแพร่โดยบริษัทจีนในฉงชิงนะครับเรามาดูกันชัดๆเลยครับว่าโครงสร้างรายได้ของคนจีนจริงๆนั้นมันเป็นอย่างไรอันดับแรกเลยนะครับมีคนถึง 5.5 ล้านคนครับที่มีรายได้ต่อเดือนเป็นศูนย์คือไม่มีรายได้เลยครับทีนี้มาดูกลุ่มคนที่มีรายได้กันบ้างครับกลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง 1,000 ถึง 2,000 หยวนต่อเดือนหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับมีอยู่ประมาณ 370 ล้านคนครับ กลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 หยวนหรือประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทนั้นมีอยู่ประมาณ 200 ล้านคนครับ กลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง 3,000 ถึง 5,000 หยวนหรือประมาณ 15,000 บาทถึง 25,000 บาทนั้นจะมีอยู่ประมาณ 156 ล้านคนครับท่านผู้ชม ถ้าเราครับลองเอาตัวเลขเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยกว่า 5,000 หยวน หรือไม่ถึง 25,000 บาทต่อเดือนนะครับ จะมีจำนวนมากถึงประมาณ 1,300 ล้านคนเลยทีเดียวครับ และกลุ่มคนที่มีรายได้สูงกว่า 20,000 หยวน หรือเกิน 100,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ จะมีอยู่เพียงแค่ประมาณ 70,000 คนเท่านั้นเองครับ และพอเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วมันน่าคิดไหมครับท่านผู้ชม มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตท่านหนึ่งครับแสดงความคิดเห็นว่าพอเห็นสถิติเหล่านี้แล้วผมก็สงสัยจริงๆว่าพวกที่ชอบพูดในเรื่องรักชาติอย่างพวกห้าเหมาหรือว่าเด็กสีชมพูไอ้พวก Little Pink มันจะรู้สึกยังไงกันนะเพราะนี่มันเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการที่รัฐบาลจีนเผยแพร่เองเลย แล้วประเด็นมันก็น่าสนใจขึ้นไปอีกครับ เพราะเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันกองทัพของจีนก็มีการเรียกร้องครับให้ไปทำสงครามกับไต้หวันหรือใครก็ตามครับที่เห็นต่างคำถามที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือแล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆ จะมีสักกี่คนในกลุ่มรายได้น้อยเหล่านี้ครับที่จะยอมสละชีวิตเพื่อชาติ เรื่องนี้ครับเราลองไปฟังเสียงจากทหารผ่านศึกคนหนึ่งดูดีกว่าครับ เขาก็ได้โพสต์ข้อความระบายความในใจในวันกองทัพครับว่าสุขสันต์วันกองทัพนะทุกคน แต่ผมไม่สุขหรอกถ้าจะมีสงครามจริงๆ พวกคุณที่ได้รับเงินปลอบใจในวันกองทัพน่ะพวกคุณต้องไปเป็นคนแรกเลยนะ เข้าใจไหมพวกคุณคงได้รับเงินจนมือชาไปหมดแล้วพวกเราอิจฉาจะตายอยู่แล้วเนี่ยผมปลดประจำการมาเกือบ 20 ปี ยังไม่เคยได้เห็นเงินบำนาญเงินช่วยเหลือสักหยวนเลย ปีนี้ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้ส่งอะไรมาเลยด้วยซ้ำถ้าจะรบกันพวกคุณนั่นแหละที่จะต้องไปอยู่แนวหน้า จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ มันก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นสรุปไว้อย่างน่าสนใจครับว่า ดูจากตารางรายได้นี้แล้วนะครับคนที่พอจะเรียกได้ว่าเป็นผู้รักชาติตัวจริงเสียงจริงคงมีไม่ถึง 70,000 คนหรอกครับ ตอนนี้แม้แต่คนจนในแอฟริกาก็ยังมองออกเลยครับว่ารัฐบาลจีนน่ะกำลังจะหมดเงินแล้ว ลืมเรื่องทำสงครามไปได้เลย มันกำลังจะล่มสลายแล้ว ตอนนี้น่ะก็ได้แต่หันมาปล้นคนจีนด้วยกันเองครับท่านผู้ชม